ลุงไกด์ไลน์ให้ก่อนก็ได้ คนไม่เคยตัวร้อนจะร้อน คนไม่เคยตัวเย็นจะเย็น คนไม่เคย ไม่เคยรู้สึกว่าเบาตัว แต่รู้สึกว่าเบาเนื้อเบาตัว ถามว่าจริงไหม ต้องรู้เองนะครับเป็นปัจจตังของแต่ละบุคคล นะครับ ถ้าได้ผลประการใด นำสิ่งนี้ไปบอกคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยายอากงอาม่า เรามาที่ วัดพระปฐมเจดีย์ เรามาได้รับสิ่งที่ดี ก็คือเรื่องของพลังงานบริสุทธิ์ จากลุงงอก และก็โดยท่านพระมหาชัยชุมพลเป็นผู้บริหารตรงนี้อยู่ นั่นต้องขอบพระคุณนะครับ ท่านเหล่านั้นให้โอกาสเรา เลือกบุคคลที่จะมา ให้สิ่งดีกับเรา รวมทั้งคุณครูผู้อำนวยการ นะโรงเรียนผไทวิทยา แล้วคุณครูทุกท่านด้วย โอเค จบครับต่อไปตอบคำถามนะ ฟังให้ดีครับ เงียบๆนะฟังให้ดีตอบคำถาม ลุงจะถามว่า รู้สึกกับไม่รู้สึกเท่านั้น ถ้าใครรู้สึก ที่ลุงโบกมือหย่อยๆแต่ละคนรู้สึกตัว รู้สึกอะไรไม่รู้แหละ บอกว่าใครก็ตามที่รู้สึกตัว ยกมือขึ้นครับ มีไหมรู้สึก ไม่มีเลย ไม่มีเลยนะ แน่ใจนะ ไม่มีนะ รู้สึกวูบวาบรู้สึกอะไรบ้างไหมมีไหม ลองมาอธิบายความรู้สึกครับท่าน ลุกขึ้นมาหนึ่งคนนะ น้องมาดำๆมาลุกขึ้นมาครับลุกขึ้นมาหนึ่งคนครับลองมาอธิบายความรู้สึกนิดนึง นะครับว่ารู้สึกอะไรอยู่ อธิบายความรู้สึกให้ให้ทุกคนได้ได้ตั้งข้อสังเกตร่วมกันนะครับ แล้วลุงก็จะอธิบาย เชิญครับรู้สึกอะไรบ้างครับ
รู้สึกแบบมันเหมือนมีลมแบบแล้วมันทำให้แขนแบบ ไอ้นี่ไปเองอะครับมัน มัน
มันวูบวับ
ใช่มันแบบเหมือนมีลมอยู่ไอ้นี่ตลอดเวลาแล้วมันก็แบบ แขนมันไอ้นี่ไปอ่ะอืมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
โอเคมันรู้สึกวูบวับเหมือนมีลมตลอดเวลานะครับ
ใช่มันแขน
เหงื่อแตกเลยเนี่ย เหงื่อแตกเลยเนาะเอาล่ะต่อไป รู้สึกอะไรบ้างครับ
รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างครับ
เหมือนอะไรนะครับ
เหมือนมีอะไรบางอย่างครับ
พออธิบายคำว่าบางอย่างมันรู้ อะไรบางอย่างโอเคเข้าใจรู้เข้าใจอะไรบางอย่าง พออธิบายเป็นภาษาสื่อความหมายเกิดความเข้าใจได้ไหมครับคำว่าบางอย่างนั้นคืออะไรเช่น
รู้สึกนิ่งครับ
ฮะ
รู้สึกนิ่ง
นิ่งนะถ้าลุงจะบอกว่าวูบวาบได้ไหมครับ
ได้
ได้นะ วูบวาบโยงเยงไปมาประมาณนั้นนะครับ
ครับ
มีใครเห็นต่างไปกว่านี้ไหมครับนี่วูบวาบ เชิญครับยกมือขึ้นลุกขึ้นมาเลยครับผมโอเค มาเห็นต่างเชิญครับถูกต้องครับเดินมาเร็วครับโอเค มามามาถึงความเห็นต่างนะครับ อ่าเดินเร็วค่ะโอเคครับ มาเลยมาเลยพุ่งตรงมาเลยครับ นะ เอาเลยอธิบายความรู้สึกค่ะเชิญครับ
รู้สึกเหมือนมีอะไรมาชอนไชที่ขาค่ะ
พูด พูดช้าๆครับ
ค่ะรู้สึกเหมือนมันมีหนอนเข้ามากัดอยู่ตรงขาค่ะ
มันเหมือนกับมีวิ่งที่ขาเนาะ
ใช่ค่ะ
เอ่อเหมือนว่ามีฟังให้ดีนะครับ จะเห็นว่ามันต่างกันนะครับเดี๋ยวเพิ่งคุยกันด้วย เพราะตอนนี้กำลังแชร์กันนะฮะแชร์กันแชร์ความแตกต่าง โอเคนะ เอาล่ะ เหมือนอะไรมาวิ่ง อยู่ขาเนาะ
ค่ะ
อยู่หัวมีไหมครับ
ไม่มีค่ะ
อยู่ฝ่ามือมีไหมครับ
มีค่ะ
อยู่ที่ฝ่ามือเป็นไงบ้างครับ
เหมือน เหามันวิ่งไปมาค่ะ
<laughs> โอเคมันสงบง่ายๆประมาณนั้นเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับคิดว่าพอไหม ถ้าพอเอารางวัลไปครับ ให้ไปเลยคนละ ห้าสิบพอดีเลยอ่ามีแบงค์พอดีห้าสิบ โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ โอเคครับ โอเคครับขอบคุณมากครับเชิญครับ เอาละ เนี่ยก็คือสิ่งที่อยากจะให้มันเป็นตัวแชร์นะครับ เอาล่ะ ถามว่ามันคืออะไร ทุกคนมีอยู่แล้วพลังงานตรงนี้จำด้วยครับ พลังงานที่ว่านี้ลุงจะเรียกว่าพลังงานบริสุทธิ์ ต่อไปเวลาหนูโตขึ้นมาแล้ว หนูจะเรียนหนังสือเกี่ยวกับเรื่องสสารกับพลังงานนะครับ สสารกับพลังงาน สสารทุกชนิดจะมีพลังงาน ตัวเราทุกคนคือสสารทั้งหมดนะครับ ในสสารทุกคนจะมีพลังงาน พลังงานที่ว่านี้คือพลังงานบริสุทธิ์ทุกคนจะมีไม่น้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จำเลยครับ โอเคนะ ทุกคนทุกท่าน จะมีไม่น้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครมีมาก อย่างลุงหงอกมีมากแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกินอีกต่างหาก ไอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลุงจะนำมาใช้ในการรักษาตัวเอง ลุงหงอกจะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนนะครับแต่ไหนแต่ไรแล้ว ลุงหงอกไม่เคยปวดหัว ไม่เคยปวดตัว ไม่เคยปวดแข้งไม่เคยปวดขาไม่เคยปวดท้องไม่เคยทั้งนั้น โอเคนะ ไม่เคยมีโรคภัยอื่นใดมาเบียดเบียน ลุงหงอกตอนนี้อายุแปดสิบปีแล้ว แปดสิบปีแล้ว ลองเทียบจากคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายกงอาม่าสิครับว่าลุงออกแปดสิบแล้ว ต่างกับคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายกงอาม่าไหม สังเกตครับเปรียบเทียบ คนที่มีสิ่งนี้มันจะรักษาตัวเองได้ งั้นจำดีทุกคนมีอยู่แล้วมีไม่น้อยกว่าหนึ่งเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นพอเวลาลุงโบกมือปุ๊บเนี่ย มันเชื่อมมันจะเชื่อมติดกัน ไอ้พลังงานตัวเนี้ย พลังงานที่มันเป็นของกลาง มันอยู่ตรงกลาง ของอากาศ ฟังให้ดีนะ อากาศ มีไหมมีเนาะ เราหายใจเอาอากาศเข้าไป จะเรียกว่าออกซิเจนก็ได้ คาร์บอนก็ได้ ไฮโดรเจนก็ได้ หรือไนโตรเจนก็ได้ กลุ่มก๊าซทั้งหมดนะครับที่เราหายใจเข้าไป ในอะตอมนะหรือว่าในนิวเคลียสมันมีพลังงานอยู่ พลังงานตรงนี้แหละมันอยู่ในนิวเคลียส ทุกคนมีอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นลุงเป็นคนที่ค้นพบตรงนี้ พอค้นพบแล้วเอามาใช้งานได้ เพราะฉะนั้นพอเราปล่อยพลังงานปุ๊บ แต่ละคนแต่ละท่านจะรู้สึกได้ ฟังเนาะ ฟังนะ ขอให้ได้นิดเดียวก็มีผลครับ นะขอให้จำภาษาลุงเอาไว้ว่าเพราะต่อไปโตโตแล้วจะเรียนหนังสือสสารกับพลังงาน โอเคนะ สำหรับฝั่งลุงออกจะพูดพลังงานบริสุทธิ์กับไม่บริสุทธิ์สองสิ่งเท่านั้น โอเคนะทุกคนมีอยู่แล้ว เอาล่ะต่อไปเปลี่ยนเรื่องนี้นะครับเหนื่อยไหม มีใครเหนื่อยบ้าง ลงลุกยืนใช่ครับ ยืนครับยืนขึ้นครับ ยืนขึ้นครับ ยืนขึ้นทุกคนครับ ยืนขึ้นครับ ยืนขึ้นทุกคนครับ ยืนขึ้นครับยืนขึ้นครับ ยืนทุกคนเลยเปลี่ยนเปลี่ยนอิริยาบถครับ เปลี่ยนอิริยาบถอย่าเสียงดังครับยืนขึ้นมา ยืนขึ้นมาครับ เปลี่ยนอิริยาบถอ้าวโยกตัวเองครับอ่า เตะตัวเองโยกตัวเองยืดยาดตัวเองเอาไว้ให้มันขยับเขยื้อนเคลื่อนที่เคลื่อนไหว มีใครง่วงนอนบ้างยกมือขึ้น โอ้โหง่วงเยอะเลย ทำไมหนอจึงง่วงนอนเนาะเมื่อคืนที่ผ่านมานอนน้อยหรือว่าไม่นอน ง่วงนอนเนาะ ง่วงแน่นะ ง่วงแน่นะ กระโดดลงไปครับกระโดดขึ้นไปกระโดดเยงๆเลยครับตุ้มตุ้มตุ้มออกกำลังกายแบบเนี้ย อ่าโยนตัวโยนบนจะหายง่วงมันจะหายง่วงครับ อ่าง่วงมันจะหายง่วง ขยับตัวครับขยับตัว มันจะหายมันเอง เราเรียกว่าเปลี่ยนอิริยาบถนะครับ โอเคครับนั่งลงได้ครับ นั่งลงได้ครับ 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 นั่งลงครับ นั่งลงครับ โอเคสมควรแก่เวลานั่งลงครับ นั่งลงแล้วนะครับ โอเค เราจะอยู่ด้วยกันอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ บ่ายสองโมง นะ ครึ่งชั่วโมงพอไหมเนี่ย พอเหรอ เอาพอหรือไม่พอก็ไม่รู้ครับ ฟังให้ดีต่อไปนี้นะครับ ลุงอยากจะแนะนำเอาไว้ว่า เมื่อกี้ได้ยินไหมครับว่าลุงบอกว่า ความพิเศษของมนุษย์เนี่ย มันจะมีอยู่สี่ห้าอย่างต่อไปนี้คือหนึ่ง สังเกต ไอ้คำว่าสังเกตมันเป็นทักษะหรอก มันยากที่จะสั่งสอนกันได้นะเรื่องของ เรื่องของว่าสังเกตเนี่ย มันยากมาก ที่จะสั่งสอนกันได้ แต่สิ่งที่จะสั่งสอนกันได้คือเปรียบเทียบ สังเกตเปรียบเทียบ เวลาเปรียบเทียบเช่นสูงต่ำ ดำขาว นะเปรียบเทียบ เท่ากันเล็กกว่าใหญ่กว่า ใหญ่ที่สุดอย่างนี้เป็นต้น คือภาษาเปรียบเทียบพวกนี้ต้องให้เข้าใจให้ได้ โอเคไหมเวลาไปใช้ภาษา สังเกตเปรียบเทียบ สรุป ไอ้คำว่าสรุปเนี่ย มันก็ต้องทำเองเนาะ คิด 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 ความคิดกับคำพูด คิด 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 ความคิดมนุษย์ มีสองทาง คิดดีกับคิดไม่ดี ฟังนะครับ คนไหนก็ตามที่ที่รู้ตัวว่าคิดไม่ดี คิดไม่ดีกับอะไรก็ได้ในโลกนี้ คนนั้นจะมีความรู้สึกว่า คิดอยากจะได้ อยากจะเอา เอาของคนอื่นเป็นของเรา แค่ความคิดนะ คิดจะเอา เอาของใครก็ไม่รู้ ทั้งทั้งที่คนอื่นเขาไม่อยากจะให้เรา เราคิดอยากจะเอาของเขา การคิดอย่างนี้ถือว่าคิดไม่ดี ไม่งงนะ ไม่งงนะ ถ้าเป็นคิดดีล่ะ คิดดีก็คิดแต่จะให้ คิดดีคิดแต่จะให้ อยากจะให้อะไรสักอย่างหนึ่งกับใครก็ได้ในโลกนี้ แต่ณวันนี้มันไม่มี วันนี้มันไม่มีจะให้ แต่อยากจะให้จัง อะไรก็ได้ คิดดีคือคิดแต่อยากจะให้ ความคิดไม่เคยทำลายใคร เพราะความคิดมันอยู่ในตัวเรา แต่ถ้าคิด แล้วก็พูดด้วย หนักเลยครับ ความคิดเป็นเสรีภาพ คำว่าเสรีภาพเป็นได้แค่ความคิดเท่านั้น โอเคนะ เคยได้ยินคำว่าเสรีภาพไหม ตามที่เขาบัญญัติเอาไว้เนาะ เสรีภาพ การคิดการพูดการทำ ถ้าออกมาเป็นการพูดปุ๊บ จะหาเสรีภาพไม่ได้ มันต้องเอ็นเอียงแน่นอน การทำเช่นเดียวกันครับ เพราะฉะนั้น คำว่าเสรีภาพเป็นได้เพียงความคิดเพราะไม่เคยให้ใครเดือดร้อน สรุป คิดดีคิดแต่จะให้ หนึ่งในคำว่าให้คือให้อภัยนะครับจำด้วยครับ อภัยให้น้อง อภัยให้พี่ อภัยให้เพื่อน เห็นไหมครับ การให้อภัยเนี่ยเป็นคุณค่าสูงมากสำหรับคนที่เป็นมนุษย์ด้วยกันนะครับ สูงมากๆเลย แต่ต้องเข้าใจให้ได้ โอเคนะ คิดดี คิดแต่จะให้ คิดไม่ดีคิดแต่จะเอา พูดดี พูดดีฟัง พูดยังไง จะให้ผู้ฟังเขาเข้าใจ ไม่ใช่พูดให้เขาเชื่อนะ พูดให้คนเขาเชื่อเนี่ย มันเป็นพวกหลักจิตวิทยาทั่วๆไป การฝึกการเป็นผู้นำอย่างเงี้ย ลุงบอกว่ายุคนี้มันไม่ใช่ ยุคนี้ก็พูดยังไง จึงจะให้ผู้ฟังเขาเข้าใจ งั้นต้องคิดภาษานะครับ ภาษาสื่อสารเมื่อกี้นี่ลุงบอกว่าระหว่างมากับไปนะครับ บอกว่าคงจำได้นะมากับไปนัดกันเพื่อนฝูง เห็นไหมครับ ฟังใหม่ คิดความคิดเป็นเสรีภาพ ไม่มีขีดจำกัด นะครับ คิดดีคิดแต่จะให้ คิดไม่ดีคิดแต่จะเอา ถ้าพูด คิดไม่ดีคิดแต่จะเอาแล้วพูดด้วยยิ่งหนัก และทำยิ่งหนักครับท่าน โอเคนะ ขอให้เริ่มต้นจากความคิด ทุกอย่าง จะมาจากความคิด ที่เรามองเห็นอะไรก็ตามทีเรามองเห็นนู่นนั่น มันก็จะเกิดความคิด ทางหลักศาสนาจะบอกว่าเป็นผัสสะ เมื่อเวลามองเห็นประตู ประตูโน้นนะครับ อ๋อข้างนอกมันสว่าง ตัวบานประตูมันมืดนิดหน่อยเห็นไหมมันเกิดความคิดแล้วตอนนั้นน่ะ นั่นคือความคิด มันสว่าง ก็จะมีเราเอ้ยข้างนอกมันดีเนี่ยมันสว่าง เป็นอารมณ์แล้ว อารมณ์ดีที่มาจากความคิด พอได้ไหมครับจะหนักเกินไปไหมเนี่ย ไม่รู้หนักหรือไม่หนักหนูกำลังจะเริ่มต้นเป็นผู้ใหญ่ต่อไปเนาะ หนูต้องรู้จักหลักพวกนี้เอาไว้เพราะมันจะส่งเสริม การเรียนรู้ นะกับสิ่งแวดล้อมเยอะแยะเลย ฟังให้ดีครับ ความคิด เราเรียกในหนึ่งว่าเป็นจินตนาการ จินตนาการคือความคิด มันไปได้มากมายมหาศาลเลยจินตนาการฮะไม่มีขีดจำกัด เราคิดได้ไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ สิ่งความเจริญทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นตรงนี้มาจากความคิดทั้งหมดนะครับ เสื้อผ้าพรที่เราใช้ใส่ทุกวันนี้มันมามาจากความคิดคนรุ่นก่อนทั้งนั้นสิ้นเห็นไหมครับ ถ้าไม่มีความคิดมันไม่มีการดีไซน์ไม่มีการออกแบบ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นความคิดจึงสำคัญกว่า นะนักวิทยาศาสตร์ระดับ หมายเลขหนึ่งของโลกคือไอน์สไตน์ เขาบอกว่า ความคิดหรือจินตนาการ สำคัญมากกว่าความรู้ ความรู้ที่เรียนหนังสือกันมาเนี่ย ไอ้ที่เรารู้สิ่งนู่นนี่นั่นมา มันมาจากความคิดของคนรุ่นก่อน เขียนตำราไว้เห็นไหมครับ ให้เราอ่านตาม นั่นแหละคือความคิด นะขอให้เข้าใจให้ได้ โอเคนะ ได้ยิน อะไรก็ได้ เข้าหูสู่ใจ สมองบันทึก เข้าหู สู่ใจ สมองบันทึก เข้าหูแปลว่ากำลังฟังคุณครูอธิบาย การเรียนหนังสือในเรื่องอะไร ฟังตามไม่ทัน คิดตามไม่ทัน แล้วมันก็ให้เข้าใจ หัวมันจะบันทึกเอง เอาวิธีไปใช้หรอก ฟัง คิด สมองมันจะบันทึกเอง ฟัง คิด จำ โอเคไหม แล้วก็จะเป็นคนเก่ง คำถามมีว่า เก่งกับดี เลือกอะไรครับก่อนหลังนะฮะ ฟังใหม่นะครับ เชื่อเหลือเกินว่าทุกคนนั่งตรงนี้ ต้องการเป็นคนเก่งและเป็นคนดี เก่งกับดี เลือกอะไรก่อนกัน ใครเลือก เก่งก่อนดียกมือขึ้นครับ ใครเลือกความเก่งก่อนความดียกมือขึ้นครับ กลับมากลับกัน ใครเลือก ความดีต้องมาก่อนความเก่งยกมือขึ้นครับ ฟังให้ดีนะยกมือแล้วนะ เก่งกับดีนะ สองคำเก่งกับดีท่านเองคนดี คนดี มันมีคุณสมบัติอยู่โอเคเอามือลงครับ คนดีต้องเป็นคนที่ไม่กลั่นแกล้งคนอื่นเขา คนดีต้องไม่แกล้งพี่ไม่ต้องแกล้งน้อง ไม่แกล้งเพื่อน ไม่แกล้งคุณครู ไม่แกล้งคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายกงอาม่าคนดีต้องไม่แกล้งใคร โอเคนะ คนดีต้องไม่กลั่นแกล้งบุคคลอื่น ให้ได้รับความเดือดร้อน ทั้งคนในครอบครัว และคนในโรงเรียน และคนในที่สาธารณะอื่นๆเนี่ย มันก็ได้องค์หลักคิดเลยเห็นไหม มันได้วิธีคิดแล้วได้หลายรูปแบบ โอเคเราเรียกว่าคนดีนะครับ คนเก่ง คนเก่งคือคนที่ รู้อะไรเร็ว เข้าใจอะไรเร็ว แล้วจำได้เร็ว แล้วจำได้นานด้วย โอเคไหม ถ้าอยากเป็นคนเก่ง ต้องฟัง คิดตาม รู้ตาม เขาเรียกว่ารู้เร็ว เข้าใจเร็ว จำเร็ว และจำได้นานด้วยนั่นคือคนเก่ง ใครก็ตามในโลกนี้ประกอบกัน ทั้งดีและคนเก่ง เป็นบุคคลที่สุดยอดของมนุษย์ เอาไปใช้โลด แต่ต้องดีก่อนเนาะ ดีแล้วไม่เก่ง อยู่ในสังคมไม่ได้ จะถูกโดนตบโดนตีโดนเข็นฆ่าหรือว่าติดคุกติดตาราง โอเคไหม คนที่ติดคุกติดตาราง ก็คือเก่งแต่ไม่ดี เก่งลักเล็กขโมยน้อยคนอื่นเขา เก่งกลั่นแกล้งคนอื่นเขา เก่งกับคนอื่นทำให้คนเดือดร้อนก็เลยติดคุกติดตารางเพราะว่า คนที่ไม่ดีก็มักจะถูกกฎหมายลงโทษ งั้นพวกเราต้อง ไม่ให้มีสิ่งนั้นเกิดขึ้นโอเคนะ โอเคนะครับเข้าใจให้ตรงกันนะ เก่งและดีก็มีแค่สองอย่าง ใครจำได้ จดบันทึกเอาไว้ในใจนะครับ เข้าหู สู่ใจสมองบันทึก เข้าตาสู่ใจสมองบันทึก เข้าจมูกสู่ใจสมองบันทึกเข้าปากสู่ใจ สมองบันทึกเข้าผิวกายสู่ใจสมองบันทึกภาษาทางศาสนาเรียกว่า อายตนะห้า หรือประสาททั้งห้านั่นเอง เห็นไหมครับ ประสาททั้งห้ามันมารวมกันที่ขั้วหัวใจตัวเดียว เห็นไหม หัวใจตัวเดียวเลยครับทีนี้ ถ้ามันดี สมองก็จะบันทึกสิ่งที่ดีๆนะครับ ถ้าไม่ดีสมองก็บันทึกไม่ดี เมื่อไม่ดี ดีกับไม่ดีมันชนกันตีกันในหัวเรา มันก็ปวดหัว โอเคไหมครับ แล้วก็ไปทางที่ไม่ดีด้วย ขอให้แยกให้ได้นะครับคำว่าดีกับเก่งโอเคนะเอาล่ะ คำถามมีว่าที่ลงพูดมาทั้งหมดถามว่าเข้าใจไหมครับ เข้าหูสู่ใจ เข้าใจไหมครับ ฟังให้ดีนะ ความเข้าใจ เป็นจุดเริ่มต้นของความเจริญงอกงามทุกอย่าง เพราะฉะนั้นอย่าปฏิเสธความเข้าใจโลก รู้ให้มาก เข้าใจให้มาก อะไรก็ได้ อย่าปฏิเสธความเข้าใจ โอเคไหมแน่นอน คนที่ไม่ปฏิเสธความเข้าใจต้องสนใจนะครับ เพราะฉะนั้นต้องสนใจนะครับ สนใจในวิชาที่เรียนหนังสือ เห็นไหมต้องสนใจ สนใจคุณครู เวลาท่านมา อธิบาย ต้องเก็บให้ได้นะลูกเอ๋ย โอกาสอย่างนี้เป็นโอกาสที่น้อยมาก ยิ่งยุคสมัยนี้เป็นยุคสมัยที่มันเร็ว นะอย่าพลาดโอกาสสิ่งเหล่านี้ ใครก็ตาม ที่ เข้ามาพูดเข้ามาให้ความรู้เราพยายามเก็บให้ได้ทุกคน ไม่ว่าสิ่งนั้น มันจะดีหรือไม่ดีเราแยกให้ได้ โอเคนะ เมื่อกี้ลุงก็บอกแล้วว่าดีคืออะไรคิดดีคิดแต่จะให้ คิดไม่ดีคิดแต่จะเอา เห็นไหมฮะทำดี ทำอะไรก็ได้ให้ผู้อื่นก็ได้รับประโยชน์ แล้วเราก็ได้ด้วย นี่คือทำดี โอเคไหมถ้าทำไม่ดี เราได้ประโยชน์อย่างเดียวแต่คนอื่นก็เสียประโยชน์อย่างนี้จะอยู่ในสังคมไม่ได้นะครับ โอเคนะ เห็นไหมแค่นี้ก็สามารถแยกดีแยกชั่วได้แล้ว เราไปไหนก็ได้ในโลกใบนี้เราถือคติตรงนี้เอาไว้ ในการที่จะใช้ชีวิตต่อไป นี่แหละเรียกกันว่าวิถีชีวิตแบบไทยๆเรานะครับ โอเคไหม โอเคนะ นะ นอกนั้นน่ะ เมื่อกี้ลุงบอกว่าความพิเศษของคนนั้นต้องสังเกตเปรียบเทียบสรุปเสนอแนะ เสนอแนะมันหมายความว่าไปบอกใครก็ได้ แล้วสิ่งที่บอกต้องอธิบายได้ด้วยนะ อ่ะอธิบายที่มาที่ไป หรือเป็นเหตุเป็นผลนั่นเองครับผม จำเป็นหลักครับและหนูจะเป็นคนเป็นบุคคลที่มีคุณสมบัติพิเศษกว่าใครๆโอเคนะ ความพิเศษของมนุษย์ต้องเป็นคนที่สังเกต สังเกตเก่งได้ยินปุ๊บสังเกตคนพูด ได้เห็นปุ๊บสังเกตเปรียบเทียบ ได้ดมปุ๊บสังเกตหอมหรือเหม็น โอเคไหม แล้วก็เลือกสักอย่างหนึ่ง ในการที่จะใช้ในส่วนตัว โอเคนั่นก็ถือว่าได้ความพิเศษประจำตัวไปนะครับจากภาษาลุงหงอกง่ายๆนะครับ ต่อไป เรื่องของ คนดีกับไม่ดี ก็รู้ใช่ไหม คนดีต้องเป็นคนที่ไม่กลั่นแกล้งผู้อื่น จะเป็นรุ่นน้องรุ่นพี่ พี่เราน้องเรา หรือใครก็ได้ในโลกนี้อย่าไปกลั่นแกล้งเขา
พักดื่มน้ำสัก เด็กสักเบรกสักหน่อย
โอเค
ห้านาทีสิบนาที
จากนี้ไป มีใครบ้างหิวบ้างง่วงบ้าง หิวบ้างง่วงบ้างเนาะเอาพร้อม ยืนขึ้นเลยแล้วไปพักประมาณสักห้านาทีไม่เกินสิบนาทีนะครับ อ่าไปแยกย้าย
ปล่อยไปครับเห็นนะ ยืนตัวตรง ยืนตัวตรง ตรงมือหนึ่งครั้ง ตรงมือสองครั้ง ตรงมือสามครั้ง แถวตรง ซ้ายหัน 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 ขวาหัน อ่า ผู้หญิงผู้หญิงหลังสุดได้อ่าหลังสุดได้เดินนะเดินนะเข้ามา ให้เวลาห้านาที